ทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ไปที่จังหวัดยะลาค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานะคะ ได้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการรับเงินจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดยะลา ขับเคลื่อนงานด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ที่จะต้องได้รับการฟื้นฟูให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ที่ห้องประชุมศรียาลอ องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาค่ะ นายมุกตามะทา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ได้เป็นประธานในพิธีลงนามจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การรับเงินจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดยะลา ระหว่างโรงพยาบาลยะลา เทศบาลเมืองรามัน เทศบาลเมืองเบตง องค์การบริหารส่วนตำบลละแอ องค์การบริหารส่วนตำบลอาซ่อง
ค่ะ โดยนายมุกตามาทานะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาได้กล่าวว่า ปัจจุบันกองทุนได้มีการออกประกาศหลักเกณฑ์ในการสนับสนุนโครงการ 3 โครงการประกอบด้วย โครงการปรับสภาพแวดล้อมสำหรับผู้มีสิทธิ์ได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ โครงการจัดตั้งศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์ทางการแพทย์ และโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการซ่อมดัดแปลงเปลี่ยนชิ้นส่วน หรือจัดทำเป็นกรณีเฉพาะของอุปกรณ์เชื่อมในการช่วยความพิการ ให้กับผู้มีสิทธิ์ได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ ซึ่งโครงการปรับสภาพแวดล้อม หรือปรับสภาพบ้านผู้พิการในปีงบประมาณ 2567 ค่ะ
สำหรับกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพนะคะ ได้มีการจัดสรรงบประมาณไปแล้วนะคะ ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่จังหวัดยะลาจำนวน 18 แห่ง รวม 31 หลังคาเรือน งบประมาณทั้งสิ้น 1,600,000 บาทค่ะ และในวันนี้ก็เป็นการลงนามบันทึกข้อตกลงการรับเงินจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดยะลา เพื่อที่จะดำเนินการนะคะ ในโครงการจัดตั้งศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์ทางการแพทย์และโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการซ่อม ดัดแปลง เปลี่ยนชิ้นส่วนอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการค่ะ ก็ถือเป็นความชัดเจนนะคะ ในการใช้งบประมาณที่ได้รับมานั่นเองค่ะ
เรามา